บิน นายอยากได้ฟุตแบบไหน อีจินนี่ มา
เฮ้ยกูจะตกไหมเปิดรายการครับเปิดรายการนะครับเรียบร้อยไป ได้ยินไหม
ไปดิ เฮ้ย อีเหี้ย แพทตามมาแพทตามมา อยู่นี่นี่
เดี๋ยว
ตามมาตาม
เอายิงต้องเหรอ
ถ่ายไว้
พี่ชายค่ะ
เฮ้ยแต่อีกทางนึงอีกทางนึงไม่ใช่ทางนี้ แพทไปขึ้นขึ้นแพทไปขึ้นขึ้น เดี๋ยวชะล่าใจมองหลังไว้ แพทไอจีรายงานสถานการณ์ดิ คือตอนนี้พวกเราปลอดภัยดีครับผม ทุกคนอยู่รอดครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมในคลิปนั้นนะแค่เป็นการ acting ครับ